ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวนะคะ กับรถแบรนด์รองนะคะ ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มนะคะ กับ Nissan Navara Black Edition 2.5 ตัว EL เกียร์ออโต้ 4 ประตู เครื่องยนต์สวยๆ ใหม่ๆ ไมล์ 40,000 เท่านั้นท่านผู้ชม ไมล์ 40,000 เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้นะคะ มาเอาไปขับเลย ภายในนะคะ สวยมากกริบมากนะคะ สภาพเบาะเดิมนะคะ แอร์เย็นนะคะ เบาะสีดำนะคะ แถบสีส้มนะคะ FC เนี่ยนะคะ หน้าจอเนกว้างๆโตๆนะคะภายในสวยฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะคะแอร์หน้าแอร์หลังให้หมดเลยนะคะ สภาพเนี่ยเดิมทุกคันนะคะ เดิมทั้งคันและถ้าใครอยากได้นะคะ กดดูรายละเอียดในคลิปนะคะ จะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่ามาดูรถกับจ๊ะจ๋าด้วยตัวเองผ่านหน้าจอเลยวันนี้ไปชมกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่โกดัง 3 นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่นะคะ ของรถแบรนด์รองนิสสัน Navara นะคะ Black Edition นะคะ เป็นตัว 2.5 EL นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ 4 ประตูนะคะสำหรับตัว NP 300 คันนี้นะคะ ได้สีแดงดำไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครสนใจนะคะ ตามหาอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานนะคะ สภาพรถสีสวยนะคะ คุณภาพเกรด A เอาไว้ใช้งานค่ะลูกค้านะคะ ใครสนใจรีบเข้ามาดูในคลิปให้จบเลย ฟังก์ชันให้มาเยอะค่ะ FC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟตาด้านหน้านะคะ ไฟ Daytime Running นะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ทะเบียนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ คันนี้รอทะเบียนเป็นกรุงเทพนะคะ รอโอนย้ายเข้าเพชรยนต์แล้วจะเป็นทะเบียนกรุงเทพ FC คนไหนอยากได้นะคะเนี่ยฟังก์ชันเยอะๆนะคะ ฟังก์ชันเยอะๆ แล้วก็ชอบรถแบรนด์รอง แล้วก็ชอบแบรนด์นิสสันด้วยความหล่อความเท่และราคาถูกนะคะ ราคาถูกมากๆ คันนี้ราคาแค่ 515,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบโทรเข้ามามาเอารถสวยๆกับจ๊ะจ๋าไปขับนะคะ ไฟด้านหน้าสภาพสวยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะ สีแดงนะคะ แล้วเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ คิ้วซุ้มล้อติดให้สวยๆเท่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ติดให้สวยๆเท่ๆเลย นะคะล้อแม็กอัลลอยสีดำนะคะ ขอบ 18 นะคะ ยางโตโยนะคะ ติดมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ใต้ซุ้มล้อสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอย แก้ไขนะคะ ไม่มีรอยชนแน่นอนค่ะ FC สภาพเดิมๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ฟังก์ชันนะคะ Smart Entry ให้ทั้งสอง บานนะคะ ปุ่ม Smart ไม่ใช่ปุ่ม Smart Entry ให้ทั้ง 2 บานนะคะ บานคนขับและคนนั่งข้าง มาพร้อมสติกเกอร์นะคะ ลายสัตว์โคนค่ะ FC นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของกระจกนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้าตรงนี้ถลอกลอกนะคะ ถ้าอยากได้ใหม่เดี๋ยวจะจ๋านะคะ ให้น้องช่างแก้ไขให้นะคะ ไฟเลี้ยว LED ค่ะ FC กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆมาเอาไปใช้เลยนะคะ ตรงนี้สวยจริงค่ะ FC ขายดีมากบอกตรงจ๊ะจ๋าขายดีมากรุ่นนี้นะคะ รีบเข้ามาเอาเลยนะคะ บันไดทางขึ้นไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยหักค่ะ นะคะแล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนะคะคำว่า Black Edition นะคะ อยู่ครบเหมือนเดิมค่ะลายสาดโคลนสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีแดงสวยนะคะสวยสดๆเลยนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะตัว EL เพิ่งมีเข้ามานะคะปีนี้เลยนะคะเพิ่งมีเข้ามาปีนี้เลยนะคะสำหรับสีแดงดำนะคะล้อทั้ง4ล้อไม่มีรอยขูดไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ FC แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะคะช่วงล่างนะคะตรงนี้นะ นี่นะคะช่วงล่างนะคะ แคสซีเดิมทั้งเส้นเลยนะคะแคสซีเดิมทั้งเส้นนะคะตรงนี้ลูกค้าสนใจนะคะรีบโทรเข้ามานะคะด้านหลังเช่นกันค่ะด้านหลังชมนี้นะคะจะได้ทั้งกล้องถอยนะคะมีกล้องหน้าให้ด้วยเดี๋ยวจ๋าพาไปดูกล้องหน้ามีกล้องถอยนะคะจะมีกล้องทั้งซ้ายทั้งขวาเลยหรือว่ากล้องมอง360ทิศทางนะคะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะหรือว่าในส่วนของตัวนะคะบันไดทางขึ้นอยู่สภาพสวยสภาพเดิมสภาพไม่ชำรุดไม่แตกหักไม่สูญหายนะคะ FC จ๊ะจ๋าถือว่าคุ้มนะคะใครที่นิยมรถแบรนด์รองนะคะเน้นใช้งานไม่ได้เน้น ตามแบรนด์นะแต่เน้นความคุ้มค่าเน้นราคาถูกเอาไปใช้งานยาวๆนะคะตรงนี้จ๊ะจ๋าขอบอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะ liner นะคะสภาพสวยๆเลยนะคะ FC ไม่มีรอยแตกรอยหักหรือว่าไม่มีรอยแม้กระทั่งรอยถลอกเลยนะคะมีที่ ล็อกสัมภาระให้ด้วย4จุดนะคะซ้ายขวานะคะฝั่งละ2จุดนะคะแล้วก็ในส่วนของสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะน็อตดูชัดๆเลยนะคะ FC น็อตเนี่ยดูชัดๆเลยนะคะสภาพสวยๆเด็ดๆนะคะสภาพสวยๆนะคะในส่วนของตัวนะคะร่องนะคะท่อเก็บสายไฟหรือว่าตัวน็อตรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะสภาพสวยนะคะไม่มีรอยถลอกนะคะไม่มีรอยแกะรอยถอดค่ะ FC มาดูรถตัวจริงกับจ๊ะจ๋าได้ที่เพชรยนต์เลยนะคะรับรองไม่มีผิดหวังค่ะ FC รับรองไม่มีผิดหวังค่ะนะคะใครสนใจนะคะเป็น FC น้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะมองหารถมือสองไปใช้งานแต่อยากได้สภาพเกรด A จ๊ะจ๋าแนะนำเลยจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะรีบเข้ามานะคะเนี่ยไฟท้ายสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยเหลืองนะคะเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ FC ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ หาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะเรื่องไฟแนนซ์เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจัดการให้นะคะตรงนี้ ล้อแม็กนะคะนี่ล้อด้านหลังนะคะตรงนี้สวยๆเลยนะคะ FC แคสซีนะคะนี่เดิมทั้งเส้นนะคะเจ้าของเดิมเขาพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะเขาพ่นกันสนิมแล้วมาให้เรียบร้อยนะคะบันไดทางขึ้นสภาพสวยค่ะ FC นะคะที่เปิดประตูสีดำนะคะเนี่ยใครอยากได้อะไรนะคะฟังก์ชันตัวนี้ให้มาหมดแล้วฟังก์ชันตัวนี้ให้มาหมดแล้วนะคะสวยๆคมๆนะคะแผงประตูสวยๆเดิมๆค่ะ FC นะคะมีปุ่มประตูออโต้กระจกออโต้1บานนะคะเซ็นทรัลล็อกปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วก็เป็นในส่วนของตัว ปรับนะคะไฟ ตามระยะการมองเห็นของเราได้เลยนะคะหรือว่าปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะฝั่งนี้ซ้ายขวานะคะและนี่สำคัญนะคะเนี่ยแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจเนี่ยสวยๆเดิมๆเลย FC เดิมๆเลยค่ะนะคะคานเสา A เสา B นะคะตัวน็อตไม่มีรอยแกะค่ะนะคะสีรอยแต้มมาจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ FC นี่คือความสวยงามความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ไปกับจ๊ะจ๋านะคะเอาตรงๆเลยนะคะไม่มีผิดหวังนะคะจ๊ะจ๋าไม่โกหกลูกค้าแน่นอนรถที่เพชรยนต์คัดรถเกรด A เท่านั้น แล้วจุดต่อมานะคะ ฟังก์ชันเขาให้เยอะนะคะสำหรับในส่วนของตัวนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะสองฝั่งเลยมี Apple CarPlay นะคะ เป็นพวงมาลัยสีเทา metallic นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สภาพสวยค่ะ คันนี้สวยจริงนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะเนี่ยนิ่งๆนะคะ เบาะนิ่มๆนะคะ สภาพเบาะสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เอาไปใช้งานค่ะลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยหลุด ไม่มีรอยลุ่ย ไม่มีรอยยุ่ยแน่นอนนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แบบ 6 สปีดค่ะ FC เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ สภาพคอนโซลเกียร์ใช้งานง่ายไม่สับสนนะคะ แล้วก็กล้องถอยนะคะ กล้องหน้ากล้องมอง 360 องศานะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ FC สวยๆเนียนๆเลยนะคะ สวยๆเนียนๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของเก็บสัมภาระวางดอกไม้นะคะ ตรงนี้เอาไว้ใช้งานสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ เอาเป็นว่าคันนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ FC นะคะ ใครกังวลนะคะ กลัวโดนย้อมแมวขายนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าจ๊ะจ๋าไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง เดี๋ยวจ๊ะจ๋าไปเอากุญแจแป๊บหนึ่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู ตอนนี้จ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์มาอยู่นะคะ นี่คือไมล์แท้นะ FC นะอ่ะโฟกัสนิดนึงไมล์ 40,810 กิโลเมตรนะคะ กับพวงมาลัยสวยๆนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่คือรถไมล์แท้ไมล์เดิมแล้วมือเดียวนะ FC ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องกังวลนะคะ ปุ่ม push start มีให้กุญแจรีโมท2ดอกนะคะ แล้วมาพร้อมหน้าจอนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วหน้าจอนี่กว้างมากนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นระบบเมนูหรือระบบทัชสกรีน ลูกค้าสามารถเลือกโหมดนะคะ ตั้งค่าการใช้งานตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลย เหมือนนะคะ ระบบ Android เลยนะคะ FC ความสะดวกสบายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย นาฬิกานะคะ ตั้งรูปแบบนะคะ สามารถทำตัวเองได้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกตามใจชอบเลยนะคะ ระบบแอร์ระบบวิทยุนะคะแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้นะ FC นี่คือฟังก์ชันที่เขาให้มานะ เป็นแอร์ที่เย็นมากนะคะแอร์เย็นมากเย็นจนหนาวเลยนะคะ เย็นไม่ได้แพ้กับแบรนด์หลักเลยนะคะแอร์เย็นมากนะคะ ช่องแอร์นะคะ แล้วแต่ปรับตามระดับตามใจชอบเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบอยู่นะคะสำหรับตัว Navara คันนี้นะคะ ลูกค้ารีบตัดสินใจเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะจ๋าพาชมเองนะคะ ความถึกความทนนะคะ รับรองรับประกันนะคะ สุดยอดเลย แล้วพิเศษกว่านั้นนะคะคันนี้กล้องมอง กระจกมองหลังนะคะ FC เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วมีที่บอกนี้คือโหมดบอกทิศนะคะ ว่าตอนนี้รถเราจอดหน้าไปทางทิศไหนอยู่นะคะเขาจะบอกเลยนะคะ ถ้าทิศเหนือเขาก็จะเป็นตัว N นะคะ ตอนนี้เราอยู่ทิศอะไรเอ่ยภาษาอังกฤษแปลไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาตามหลังตรงนี้ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นปุ่มบอกทิศทางนะคะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ FC ที่บังแดดนะคะเนี่ยถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ข้างคนขับนะคะ มีกระจกส่องหน้าให้ด้วยเวลาแต่งหน้าไปกับคุณภรรยานะคะ ก็อยู่ที่ มีไฟให้ด้วยนี่มีไฟให้นะคะสมบูรณ์แบบ perfect คันนี้สมบูรณ์แบบมากนะคะคันนี้เอาตรงสมบูรณ์แบบมากนะคะลูกค้าใครอยากได้นะ โทรหาจ๊ะจ๋าเร็วนิดนึงโทรหาจ๊ะจ๋าเร็วนิดนึงนะคะหาจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เลยนะคะอ่ะเราดูรายละเอียดภายในนะคะด้านหน้าคนขับแล้วเราไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังค่ะ FC ด้านหลังนะคะ FC นะสภาพแผงประตูนะคะสวยๆเดิมๆนะคะ FC แผงประตูสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวน็อตนะคะรายละเอียดต่างๆนะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะตรงนี้นะคะเบาะคู่หน้าด้านหลังนะคะจะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ถึง2เบาะ2เบาะเลยมีแอร์แยกโซนให้ด้วยเนี่ยระดับแอร์มีให้ด้วยนะคะบอกแล้วว่าคันนี้นะคะฟังก์ชันเขาให้มาไม่ห่วงไม่กักเป็นแบรนด์ที่จ๊ะจ๋าขายดีที่สุดเอาตรงเลยนะคะขายดีนะคะซื้อง่ายขายคล่องค่ะนะคะแต่ราคาก็สุดคุ้มสุดประหยัดเหมือนกันในราคา 515,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องดาวค่ะ FC รายได้2เท่าค่างวดนะคะมาเอาไปขับเลยออกได้ทุกอาชีพตัวน็อตนะคะมาดูนะคะตัวน็อตสภาพสวยๆนะ FC ตัวน็อตสภาพสวยๆนะคะโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะเนี่ยน็อตไม่มีอะไรแกะอะไรถอดจ๊ะจ๋าให้ดูคานเสา A เสา B ถ้ารถไม่สวยไม่เดิมจ๊ะจ๋าไม่เอามารีวิวให้เสียชื่อเสียงแน่นอนนะคะจ๊ะจ๋าแจ้งก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมนะคะไมล์40,000ไมล์ก็น้อยขนาดนี้นะคะไม่เห็นไม่ว้าวไม่ได้ลูกค้านะไม่เห็นไม่ว้าวไม่ได้นะคะ FC นะใครอยากได้รีบโทรเข้ามาหาจ๋านิดนึงนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานค่ะนะคะ สีสวยๆนะคะไมล์40,000นะคะราคาสะดุดตาแบบนี้นะคะใครเห็นใครร้องว้าวแน่นอนซื้อรถมือสองที่เพชรยนต์นะคะไม่มีผิดหวังจ๊ะจ๋าแจ้งก่อนเลยจ๊ะจ๋าไม่มีผิดหวังนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวของห้องเครื่องยนต์กันไปชมกันเลย มาดูเครื่องยนต์ค่ะนะคะแต่ก่อนไปดูเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูอะไรก่อนนี่ตรงโลโก้นะคะนิสสันนะคะ FC นะคะจะมีในส่วนของกล้องหน้านะคะเนี่ยให้ด้วยนะคะฟังก์ชันให้มาเยอะแบบจัดเต็มจัดหนักจริงๆนะคะสมนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคานยึดนะคะหม้อน้ำด้านหน้าตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะคะรอยฉีดแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะคานด้านหน้านะคะตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ FC สภาพสวยๆเดิมๆนะคะตัวน็อตแก้มขวานะคะสภาพเดิมนะคะสภาพเดิมนะ FC นะคะนี่น็อตฝากระโปรงนะคะสภาพเดิม คือถามว่ารายละเอียดรถแค่ 40,000 เนี่ยไม่วิ่งแค่ 40,000 ถามว่าวิ่งน้อยไหมวิ่งน้อยแน่นอนค่ะวิ่งน้อยแน่นอนสภาพสวยนะคะกริบๆนะคะเครื่องยนต์แห้งใหม่กริบไม่มีสนิมไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องแม้กระทั่งป้าย QR code นะคะที่ติดอยู่เครื่องยังอยู่เลยนะคะปุ่มท่อแอร์นะคะหรือว่าระบบ แบตเตอรี่นะคะสภาพเดิมทั้งหมดคานทั้งคานนะคะเดิมทั้งหมดเลยนะคะเดิมมาก FC เดิมมากนะคะดูกันชัดๆนะคะรายละเอียดตัวน็อตเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะรถมันเช็คประวัติได้อยู่แล้วนะคะรถมันเช็คประวัติได้ทุกคันอยู่แล้วนะคะสำหรับรถที่เพชรยนต์นะคะถ้าลูกค้าชื่นชอบลูกค้าอยากได้โทรเข้ามาหาจ๊ะจ๋าค่ะนะคะรายละเอียดเรื่องรถอยากทราบเพิ่มเติมตรงไหนนะคะทักหาจ๊ะจ๋าได้เลยจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอนค่ะ FC รีบโทรเข้ามาอย่าลืมนะคะรีบมาจองด่วนๆเลยจ๊ะจ๋ารอที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึง 4 แยกมินบุรีกรุงเทพและที่สำคัญนะคะ รถของเราออกฟรีดาวน์ได้ค่ะ FC ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจออกได้ทุกอาชีพนะคะทุกอาชีพออกได้ค้าขายพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะอาชีพส่วนตัวค้าขายขับวินขับแก๊ปซื้อได้หมดเลยขอเพียงอย่าติดแบ็คลิสต์อย่างเดียวนะคะอย่าติดแบ็คลิสต์อย่างเดียวนะคะถ้าอยากได้รถดีๆสวยๆไว้ใช้งานขับไปประทับใจนะคะได้ไปคุ้มค่าตรงนี้แค่นี้ก็คุ้มความสามารถของเพชรยนต์แน่นอนนะคะเพชรยนต์จัดให้แล้วนะคะจัดให้แล้วนะคะตรงๆเลยนะคะรีบโทรเข้ามาสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้จ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ